ตอนไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยต้องบอกเลยเป็นช่วงที่พีคที่สุดของชีวิต เพราะตอนนั้นเนี่ยเขียนคอลัมน์มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ผมเขียนคอลัมน์เนี่ยปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ผมไปอังกฤษปี สองพันหนึ่ง ก็พูดง่ายๆว่าเขียนคอลัมน์มา ห้าหก ปี พอได้ไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยมันต้องเขียนทุกวัน แต่มันเป็นช่วงพีคเพราะว่าอายุเราเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ ยุคแรกที่ที่เราเขียนคอลัมน์เนี่ยตอนนั้นน่ะแบบมันห้าวโหดมันดิบเถื่อนอย่างเดียว แต่พอไปอยู่อังกฤษเนี่ยตอนนั้นเริ่มอายุ สามสิบ เศษๆแล้วถือว่าไปช้านะ ไปแบบไม่ตรงรุ่นเพราะสมัยผมวัยรุ่นผมเกเรกินเหล้าทุกวันเข้างานสายมั่งเบี้ยวงานมั่งไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยมันเจอเรื่องสดใหม่ตลอดมันเป็นประสบการณ์ใหม่หมดเลยเพราะว่าเราไม่เคยไปประจำที่ต่างประเทศเรื่องที่มันเจอเนี่ยมันคือเรื่องที่ไม่เคยเจอมาก่อนที่เมืองไทยไม่ว่าจะไปดูฟุตบอลไปเจอวัฒนธรรมไปเจอแฟนบอลไปเจออาหารการกินวิถีชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะหยิบจับมาเขียนได้หมดมันไม่ได้เขียนเรื่องฟุตบอลเพียวๆอ่ะมันก็ต้องหาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเขียนไปเรื่อยเอามาเล่าสู่กันฟัง มันก็เลยมีทั้งความมุทะลุดุดันมีทั้งความนิ่มนวลมีมีความสุขุมมากยิ่งขึ้นเพราะมันเป็นช่วงสามสิบสอง สามสิบสามแล้วมันก็เริ่มเริ่มแบบคิดมากขึ้นแต่ก็ยังห้าวเหมือนเดิมมันก็เลยเอามาผสมผสานกันได้ค่อนข้างลงตัวในในความคิดตัวเองนะตอนนั้นนะนะ ไปดูบอลก็เจอฝรั่งอย่างเช่นสมมติเราไปดูบอลที่แมนเชสเตอร์บอลจบเราก็ต้องขึ้นรถไฟจากแมนเชสเตอร์กลับมาที่ลอนดอนฐานทัพเราอยู่ลอนดอนก่อนจะมาถึงลอนดอนเนี่ยประมาณสักสี่ทุ่มมันเป็นเวลาที่ฝรั่งเนี่ยวันเสาร์เนี่ยช่วงพีคของฝรั่งคือแม่งเมาเสร็จแล้วเนี่ยแม่งมันกฎหมายมันแรงมันไม่มีขับรถอยู่ละคนเมาแม่งก็จะมารวมตัวกันอยู่ในอยู่ในรถเมล์มั่งรถไฟมั่งเรามันเหมือนสิ่งแปลกปลอมของประเทศเขาอะผิวเหลืองอะหัวดำอะไรเงี้ยมีอยู่ทีนะนั่งรถเมล์สองชั้นผมนั่งชั้นที่สองนะนั่งอยู่กับรุ่นน้องเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้าข้างหลังนะมันเป็นฝรั่งวัยรุ่นเนี่ย มันโหวกเวกโวยวายด่าเราบอกประมาณว่าออกมาจากประเทศกูอะไรเงี้ย out of my country fucking monkey เหี้ยอะไรของแม่งเงี้ยเราก็คิดไม่น่าจะใช่เราหรอกมันคงเมาว่ามันคงโวยวายไปเรื่อยอะไรเงี้ยสักแป๊บมันเดินเข้ามาข้างหน้ามันเดินปุ๊บมันเข้ามาล็อกคอเลยวัยรุ่นน่ะประมาณอายุสิบหก สิบเจ็ดอ่ะใส่ชุดวอร์มเหมือนในหนังฮอลลีวูดอ่ะฝรั่งแบบก๋องๆแบบซ่าๆผมถีบแม่งคว่ำเลยกระโดดเข้าไปใส่มันต่อไอ้คุณลิตเติ้ลโจเนี่ยที่เขาอยู่อังกฤษมาตลอดเนี่ยเขาบอกจอมยาอย่าทำมันเพราะว่ากฎหมายที่อังกฤษเนี่ยเขาเขาถือว่าถ้าถ้าออกหมัดนะคุณติดคุกเลยคุณผิดเลยก็เลยไม่ได้ต่อยมัน ก็เลยต้องลงเราก็ลมร้อนเราคิดเพื่อนให้ลงไงแบบจริงๆอะอยากจะวัดต่อแบบแม่งไม่ได้ว่ะสัตว์มึงอะไรอย่างเงี้ยมึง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 อยู่ดีมาล็อกคอกูได้ไงวะมึงมาด่ากูได้ไงวะแม่งมาถุยน้ำลายใส่แล้วด้วยอะเนี่ยน้ำลายแม่งติดเกงยีนเลยอะแต่ยังดีนะแต่ยังดีเตะแม่งตกบันไดจากรถชั้นสองอะไม่ใช่ว่าเราเก่งนะแม่งเมามันไม่มีแรงหรอกเรารู้อยู่แล้วเวลาเมาเนี่ยมึงอย่าไปมีเรื่องกับใครว่ามึงเสียเปรียบเขาแน่ๆเราคิดอยู่แล้วมึงโหงมามึงเข้าทางตีนกูแน่ๆ ผมไปดูบอลอังกฤษครั้งแรกเนี่ยผมออกเงินเองน้องชายผมเรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษพอดีที่บ้านเขาก็ไปเยี่ยมน้องชายผมก็เลยถือโอกาสไปดูฟุตบอลที่อังกฤษแล้วก็ตอนนั้นทำงานสยามกีฬาแล้วผมก็เลยให้ให้เพื่อนที่ที่อยู่ที่อังกฤษเนี่ยซื้อตั๋วผีเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศ แข่งที่วิลล่าพาร์คเป็นแมนยูกับเชลซีนั่นคือแมตช์แรกเลยปีเก้าหก เอฟ เอ คัพผมไปซื้อตั๋วมาเนี่ยสองร้อยปอนด์วันแข่งเนี่ยตื่นเต้นมากเอาเว้ยนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่กูได้ดูแมนยูจัดเต็มเลยใส่เสื้อแมนยูผ้าพันคงผ้าพันคอฮูปถึงเวลาแข่งก็ไปที่สนามวิลล่าพาร์คก็ไปยืนต่อคิวแล้วก็สังเกตแล้วทำไมฝรั่งแม่งมองกูแปลกๆก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากถึงคิวเราเราก็เอาบัตรไปให้พนักงานเป็นผู้หญิงผมจำได้เลย มันเห็นบัตรผมมันก็เงยหน้ามามองผมแล้วมันก็พูดภาษาอังกฤษนะว่าแปลเป็นไทยนะจำมันพูดภาษาอังกฤษได้บอกว่าอ๋อคุณเข้าไม่ได้ฝั่งเนี้ยฝั่งแฟนบอลเชลซีตั๋วคุณตั๋วเชลซีแต่มึงนี่จัดเต็มมึงเข้าไปมึงโดนกระทืบแน่นอนเราก็คิดอ้าวเฮียชิบหายละเพื่อนกูแม่งก็ไม่ได้ดูเฮียอะไรเลยกูเด็กผีมึงก็เสือกซื้อตั๋วฝั่งแฟนบอลเชลซีมาให้ผมก็ถามเขาบอก what can I do ทำไงล่ะเนี่ยฉันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมานะเว้ยแมตช์แรกในชีวิตคือแบบอ้อนวอนอ่ะมันก็ยังไงมันก็ยืนกรานว่าเข้าไม่ได้เพราะว่าเข้าไปมันไม่ปลอดภัยเข้าไปเนี่ยมีมีโอกาสที่จะถูกทำร้ายเขาบอกลองไปที่ Ticket Office ไปแล้วขอเปลี่ยนตั๋วจากฝั่งเชลซีไปเป็นฝั่งแมนยูเราก็เดินไปที่ Ticket Office ไปเจรจากับเขาก็เจรจาแบบงูงูปลาปลาเพราะภาษาอังกฤษเนี่ยมันอ่อนแอมากสรุปเปลี่ยนไม่ได้ผมมานั่งคิดโอ้โหไอสัตว์เดินทางมาจากเมืองไทย หกพัน ไมล์ไอสัตว์ก็เลยเกิดพุทธิไอเดียผมเดินไปร้านขายเสื้อคือมันเป็นสนามกลางไงแต่รอบสนามเนี่ยมันจะมีร้านขายขายของที่ระลึกของทั้งสองทีมผมไปซื้อเสื้อรุดกุลิตมาตวงเลยเสื้อยืดตัวละห้าปอนด์แล้วผมถอดเสื้อแมนยูเนี่ยเพราะว่าเป็นคอแมนยูเนี่ยแล้วผมมาไปซ่อนไว้ในพุ่มไม้ปลอมเป็นแฟนบอลเชลซีทีนี้เข้าไปก็เจอคนเดิมอ่ะทีนี้มันก็เหมือนจำหน้าเราไม่ได้หรือเราเป็นเชลซีมันรู้ผมก็อ่างนี้มึงเข้าไปวันนั้นเนี่ยแมนยูชนะเชลซี สองหนึ่ง ผมได้แต่กำหมัดอ่ะแม่งเอ้ยเฮียไอ้สัตว์ใจหายเว้ยแมนยูชนะเข้าจริงไอ้เว้ยครับดีใจไม่ได้เลยแถมยังต้องทำหน้าจ่อยๆเพราะกองเชียร์มันมันมันเซ็งไงมันมันแพ้แมนยูไง
That has helped Manchester United, who are one nil down.
ถามว่าทำไมเชียร์แมนยูก็ต้องย้อนกลับไปสมัยประมาณมหนึ่งมสองก็มีรุ่นพี่อยู่คนลูกพี่ลูกน้องเป็นลูกพี่ลูกน้องพูดง่ายว่าเขาเป็นคนชักนำเราเข้าสู่วงการเขาก็เอาหนังสือสต็อกเกอร์เนี่ยแหละมาให้เราดูเขาเป็นแฟนหงส์พี่เชียร์ลิเวอร์พูลถามว่าจอมเนี่ยเชียร์ทีมอะไรจอมก็ดูเอาก็เอารูปมาให้ดูเป็นรูปสีนะตาสโมสรแม่งก็มีนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นต้นไม้ลิเวอร์พูลเป็นหงส์แดงอาร์เซนอลเป็นปืนใหญ่แอสตันวิลล่าเป็นสิงโตเชลซีเป็นสิงโตเราก็ไปเตะตาปีศาจแดงเว้ยถือสามง่ามแม่งเหนือชั้นกว่าคนอื่นที่ชอบแมนยูเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้ว่ามีข้อมูลไม่ได้ว่ารู้เลยว่ามันเคยได้แชมป์ยูโรเปียนคัพเป็นทีมแรกของอังกฤษเคยเครื่องบินตกยิ่งใหญ่ในยุคหกสิบอะไรเงี้ยไม่รู้เรื่องเฮียอะไรเลยเราก็ดูเฮ้ยอันอื่นเนี่ยมันเป็นสัตว์อันนี้แม่งเป็นปีศาจอ่ะคือคือมันอีกขั้นหนึ่งมันเป็นขั้นกว่าและชื่อมันเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อืมอ่ะกูเชียร์ทีมนี้แหละเชียร์แมนยูปุ๊บประมาณปีแปดสองปีแปดสามอย่างที่บอกตอนแรกได้ดูสดๆเลยคือเข้าชิงฟุตบอลลีกคัพกับ เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศลีกคัพเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูล สองหนึ่ง พอไปดู เอฟ เอ คัพก็ไม่ได้เหนือเขานะเจอไบรตันเป็นทีมตกชั้นเสมอเสมอไบรตัน สองสอง แต่แม่งเป็นฟุตบอลที่สนุกมากและแมนยูเป็นทีมที่เล่นสนุกเพราะว่าแมนยูเอกลักษณ์คือมันจะต้องมีปีกสองข้างปีกซ้ายปีกขวาที่มีความเร็วมีความคล่องตัวเราชอบอย่างนี้ไงเราชอบแบบฟุตบอลนี่มันดูดูสนุกพอได้ดูถ่ายทอดสดด้วยเงี้ยมันก็เกิดเป็นความประทับใจก็เลยขายวิญญาณให้ปีศาจแดงมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีให้ดูจะได้ดูเนี่ยก็ต้องไปเช่าวิดีโอเทปนะจากจากร้าน Star Soccer ที่พันทิปนั่งรถเมล์ไปสักประมาณห้าป้ายก็ถึงพันทิปพลาซ่าแล้วเช่ามาดูไม่ดูเปล่านะปิดเสียงแล้วเอาคัสเซ็ตเนี่ยมากดอัดพากแม่งเองเลยแล้วเปิดดูใหม่แล้วก็เปิดเสียงตัวเองพากแม่งโคตรเพี้ยนเลยตอนนั้นนะแมนยูชอบเขาเรียกว่ามันถูกโฉลกกับถ้วยนี้เข้าชิงบ่อยอย่างปีเก้าสิบเนี่ยตอนนั้นช่องเก้าถ่ายมั้งพี่สาธิตกรีกุลเนี่ยพากถ่ายเนี่ยรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบแปดทีมสุดท้ายรอบรองเนี่ยถ่ายหมดเลยมันก็ยิ่งแบบซึมซับเข้าไปใหญ่พอมายุคเก้าสิบก็เป็นยุคแมนยูยิ่งใหญ่ เมื่อก่อนเนี่ยดูฟุตบอลก็ดูเอามันแต่พอเรามาทำงานแล้วเนี่ยเราต้องเขียนหนังสือคนอ่านเนี่ยมันดูเผินๆมันดูเอามันอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูแล้วมันต้องคิดมันต้องมันต้องวิเคราะห์ให้ได้ด้วยเพราะอะไรมันถึงชนะเพราะอะไรมันถึงแพ้เพราะอะไรมันถึงเล่นไม่ดีมันมีความผิดพลาดตรงจุดไหนจุดไหนคือมันทำให้เราต้องดูฟุตบอลเหมือนเหมือนนักวิจารณ์หนังต้องดูหนังอะพยายามที่จะต้องตั้งใจดูฟุตบอลให้มันละเอียดขึ้นกว่าเดิมนะแต่จริงๆหลักของฟุตบอลเนี่ยมันคือความบันเทิงยิ่งเรามีทีมเชียร์มันก็เหมือนกลายเป็นลัทธินอกจากจะเชียร์ทีมเราแล้วเนี่ยมันได้บลัฟกับเพื่อนได้ถากถางได้ล้อเลียนได้ถกเถียงกันมันจะต่อยอดไปเรื่อยๆในเรื่องของเรื่องของวิธีการเล่นเรื่องของแท็กติกถ้าใครดูบอลแล้วศึกษาเรื่องแท็กติกเนี่ยมันจะยิ่งสนุกทำไมเขาถึงวางระบบนี้ตัวนี้ตำแหน่งนี้เล่นยังไงทำไมทำไมเขาแก้เกมเนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีการเล่นเนี่ยทำไมอยู่ดีๆมันดีขึ้นเราต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมเนี่ยจากครึ่งแรกมันไม่ดีทำไมครึ่งหลังมันดีขึ้นพอเราศึกษาเรื่องพวกนี้แล้วมัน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 ทำให้เราสนุกแล้วมันมีความรู้มากขึ้น เรื่องหูข้างเดียวเนี่ยยังทุกวันนี้ก็ยังหนวกอยู่ข้างนึงข้างซ้าย
ก็คือใช้ชีวิตการทำงานด้วยหูข้างเดียวใช่ไหม
ใช่เหตุเกิดปีสองพันหกใส่แว่นนอนแล้วแว่นที่ใส่มันเป็นแว่นโอ๊กลี่ไงปลายมันไม่งุ้มลงมาปลายมันแหลมเปี้ยวเลยเมานอนดูหนังอยู่ที่บ้านแล้วก็หลับไปไม่รู้ตัวรู้สึกตัวอีกทีแม่งเหมือนฟ้าผ่าแม่งเสียงแม่งดังเปรี้ยงตกใจตื่นขึ้นมาเนี่ยเด้งตัวขึ้นมาจากบนเตียงเนี่ยพอเด้งตัวขึ้นมาได้ปุ๊บแม่งคว่ำลงมาเลยเพดานห้องเนี้ยแม่งหมุนควงเลยเราก็คิดในใจเป็นไรวะเนี่ยไม่รู้ด้วยนะว่าขาแว่นมันทิ่มเข้าไปในหูอะก็นอนนอนทั้งวันเลยนะลุกไม่ได้เพราะลุกมันล้มศูนย์ถ่วงในในร่างกายมันพังแก้วหูมันทะลุไปหาหมอเนี่ยต้องอุ้มขึ้นรถไปนะหมอก็อ๋อเขาเรียกโรคบ้านหมุนเดี๋ยวกินยาพักผ่อนสองวันก็หายแล้วก็เออใจชื้นก่อนจะออกจากโรงพยาบาลหมอบอกอ่ะไหนไหนได้ส่องดูอีกทีส่องดูอีกทีพอหมอส่องดูอีกทีเท่านั้นแหละโอ้โหหมอหมอตกใจเลยหมอโอ้ยแก้วหูทะลุต้องผ่าตัดผ่าตัดเนี่ยไม่ใช่เพื่อผ่าตัดเพื่อที่จะกลับมาได้ยินนะเพราะว่าประสาทมันพังเส้นประสาทมันพังหมดเลยมันโดนทำลายหมดเลยผ่าตัดเพื่อที่จะกลับมาเดินได้เพื่อที่จะกลับมาทรงตัวได้เหมือนเดิมตอนนั้นเนี่ยมันยังได้ยินอยู่เบาๆแล้วพอผ่านไปสักเดือนนึงมันก็ไม่ได้ยินละไม่ได้ยินไม่เท่าไหร่นะมันจะมีเสียงวี เนี่ยลองลองนึกเอาแก้วเนี่ยครอบเข้าไปในหูเนี่ยเสียงอย่างนั้นนะดังอยู่งั้นตลอดโหตอนเป็นแรกๆเนี่ยโคตรเครียดเลยเพราะเสียงมันอยู่กับเราตลอดแล้วมันเป็นเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยินเหมือนคนบ้าได้ยินอยู่คนเดียวเวลามันได้ยินเสียงเนี่ยก็พยายามอ่านหนังสือดูหนังมันผ่านมาจากปีสองพันหกถึงตอนนี้มันก็สิบกว่าปีแล้วมันก็เลยเกิดความเคยชินไม่รู้นะเมื่อก่อนเมื่อก่อนชอบทำบาป <laughs> เมื่อก่อนชอบตกปลาชอบเลี้ยงปลาแล้วผมเลี้ยงปลาเนี่ยผมให้จิ้งหรีดแม่งกินปลาที่เลี้ยงอะอโรวาน่ามันกินจิ้งหรีดจิ้งหรีดเป็นๆเนี่ยจิ้งหรีดมันก็อยู่ในตู้เนี่ยมันก็ดังวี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 อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็โยนทีสิบสิบตัวโยนให้ปลามันกินทุกวันนี้เสียงมันจิ้งหรีดมันสีปีกอยู่ในหูอะไม่รู้มันเกี่ยวกันป่ะนะอันนี้ก็เป็นเรื่องขำๆมาแล้วกัน <laughs>